โพชฌงค์เจ็ด ฉบับวิสุทธิเทพองค์ปฐม พระสมณโคดมชินสีห์ โดย อินทพรหม โพธิญาณชำระฌานอรหันต์ กังวานแว่ว ทำลายแล้วซึ่งหมู่มารแฝงธาตุขันธ์ สัตตเดชเดชะธรรมอนันต์ สติมั่นเท่าทันธรรมเกิดมี ดั่งวงจักรแวดล้อมพร้อมสังขาร ตัดประหารมารห้าพิฆาตหนี ธรรมวิจัยเที่ยงถ่องแท้ปัญญาดี เห็นวงขันธ์นอกในนี้อนิจจา ไม่เที่ยงแท้ทนทุกข์จึงวางขาด แปรสะอาดนิพพานธาตุชำระขันธ์ หากแม้นอยู่ในโลกธรรมพุทธทัน มิอาจพ้นมนต์สังขารอนัตตา วิริยะเพียรยิ่งวิมุตติ ทรงดำริสัมพุทธาทั้งหน้าหลัง อนุโลมปฏิโลมธรรมประดัง เข้าหยุดยั้งนิวรณ์ถอนอัตตา ปีติตั้งอิ่มเอมธรรมวิสุทธิ์ ไม่ยั้งหยุดขุดค้นกลตัณหา เห็นแจ้งการเกิดดับบ่วงกามา ปัตตฐานรู้สัจจาเหนือกองกรรม ปัสสัทธิธรรมดาการเกิดดับ หวนจิตกลับธรรมจักรแต่หนหลัง หักทลายวงวัฏฏะแหลกมลรัง ม้วยมร้างมารนอกในไร้ไพรี สมาธิมั่นคงทรงวิสุทธิ์ จิตวิมุตติอวิชชาทั้งโลกสาม พุทธฌานทรงเดชทุกเขตคาม ว่างจากความยึดเกาะเจาะทลาย มล้างเหตุความสงสัยในพุทธะ ทรงชนะหมู่มารชินสีห์ อุเบกขาวางยึดมั่นฐานะนี้ ทำหน้าที่ด้วยจิตใจวิสุทธา